ลูกนี้1 กิโล 30 บาทนะคะ ไปดูข้างในมันค่ะ ว่ามันจะ กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่า
คุ้มหรือเปล่ามาดูกันนี่มันมีกี่วางนะ1วาง2วาง3วางนะคะ มันมีอยู่3 วาง
30 บาทเด้อ30 บาท
อย่าถ่ายให้เห็นฉันนะ
มาดูกันค่ะ เหมือนลูกหลงเลย
ลูกหลงไงเหลือลูกเดียวละ
ลูกหลงเหรอ
ลูกหลง
ใครกินลูกหลงอันนี้ไปนะคะกลับบ้านไม่ได้นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เพราะว่า หลงทางค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า ลูกหลงนะคะ ลูกหลง ก็เลยต้อง กินไม่ได้ เพราะว่ามันหลงทางนะคะ เดี๋ยวเราจะหลงทางนะคะ
เดี๋ยวดูกัน อันนี้เอาจริงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวต้อง ผ่ายากผ่าเย็นจ้า
มาดูกัน ว้าวว้าวว้าว พาไปนะคะพา
30 บาท คุ้มไหมคะ
อันนี้ซื้อได้นะคะ แต่ว่า กินแล้ว อย่าหลงนะคะ อย่าหลงทางนะคะ เพราะว่าอันนี้คือลูกหลงค่ะ มันต้องหลงทางแน่นอนค่ะ หลงทางกลับบ้านค่ะ ได้นอนอยู่โรงเรียนค่ะ นี่วะป้าด มาดูกัน มาดูกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น ตื่นเต้น ดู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  ว้าว ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นผ่าไม่ออกค่ะ ไม่ใช่ตื่นเต้นได้เจอทุเรียนนี่ นี่
นี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกัน
เจอ ข้างในนะคะ นะคะ แซ่บปากเลย แซ่บปากเลยทีนี้
เปลือกมันเหนียวมากเลยค่ะทุกคน ไม่เหมือนทุเรียน
แกะยากแกะยากแกะเย็น
อืม
ว้าว สีเป็นแบบ
อืม
อุ้ย ไม่นุ่มนะคะ ไม่ มันไม่นุ่ม มันไม่แข็ง มันเนื้อพอดี เหมือนกินเข้าไปน่าจะกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะคะ
เอาลองชิมดู
ลองชิม ลองชิมนะ อ่ะ กรอบนอกนุ่มใน มันกรอบนอกนุ่มใน อร่อย ถือว่าลูกหลงผ่าน บ๊ายบายนะ